เอาเรื่องคุณแพทเลย
ค่ะ
ไปออกรายการ12ราศีก็ยังชงกันแบบว่าชงเข้มมากยิ่งกว่ากาแฟดำอีก
ชงเข้ม
เข้าใจเลยคือแพทเพิ่งมาดูเทปตอนที่แพทไม่อยู่ ก็ชง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแพทหนูก็เย็บหน่อยครับเพราะว่าสีหนูกับสีแพทพี่แยก
ก็คือก็ยังชงอยู่อะไรเงี้ย
แย่งซีน อืม
จนเดี๋ยวนี้ เวลาเราไลฟ์หรืออะไรเงี้ยก็จะมีแฟนคลับอะ แบบ อยากให้มาคู่กันจังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราอะเข้าใจความจิ้นความแบบเคมีความแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่คือตอนนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วพอล่าสุดที่เราได้เจอกันเราก็มีการเคลียร์ใจกันในรายการชายในรายการของเราก็มีการเคลียร์ใจกันเลยว่าแบบ
ในรายการของเรา
มันต้องยังไงนะมันทำไมนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกกันไปตรงๆว่าโอเคพี่หยวน จริงๆแล้วเราไม่จะต้องเป็นแบบเป็นแฟนกันก็ได้แต่เราสามารถทักและพูดคุยกันได้เพราะว่าทุกวันนี้เราต้องตอบข่าวของกันและกัน
อืม
แต่ถ้าเราไม่มีการคุยกันเลยอ่ะเราจะตอบ อะไรไม่ได้เลย
อืม
ถูกป่ะพี่ๆถามแพทก็ตอบไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้มีการคุยกันหลังจากวันนั้นนะพี่หยวนก็มีทักมาแบบว่า ขอโทษอะไรเงี้ยถ้าเกิดทำให้เราไม่สบายใจแล้วก็ขอบคุณที่ยินดีให้เราแบบเป็นเพื่อนกันเลย
แพ
คืออยาก
ทในรายการนั้นน่ะมันเป็นตามสคริปต์หรือว่าตามใจเราที่เราถาม
ตามใจเราทั้งหมด
อืม
อ๋อเราเป็นคน
มันเป็นสิ่งที่เราแบบอยากบอกเขาอะไรเงี้ยไม่มีสคริปต์เลยแ
อืม
เธอถามจากใจเราเลยเหรอ
ล้วเทปนั้นน่ะเป็นเทปเซอร์ไพรส์แพท คือเราแบบเอ๊ะ ทำไมรายการถึงไม่บอก สองเป็นใคร
ใคร
เราก็ตังหงิดตังหงิดอยู่แล้ว นั่งแล้วพี่หยุดเดินเข้ามาเราว่าอ้าวเซอร์ไพรส์
อืม
เราก็เลยคิดว่าโอเคสคริปต์เธอพับเก็บไปได้เลย
อืม
เราก็เลยพูดในสิ่งที่เราแบบอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เคลียร์ใจกัน
อืมอืม
ซึ่งแพทเข้าใจว่าพี่หยวนค่อนข้างลึกซึ้ง เขาจะมีมุมที่เขาคิดอีกมุมนึงอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างลึกซึ้งเราบอกว่าไม่เป็นไรเลยพี่หยวนการที่เราทักหากันหรือคุยกันอะ in the end แล้วอะมันไม่ต้องจบด้วยการที่เราเป็นแฟนกันก็ได้ แต่เราเป็นเพื่อนกันเป็นพี่เป็นน้องกันได้อย่างง่ายๆเลยคือทุกวันนี้เราสองคนต้องตอบ มันก็ควรจะมีการคุยกันว่ามันจะไปในเวไหน ถูกป่ะไม่ใช่ตอบกันไปคนละอย่างอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่คุยกัน
คือแพทอยากให้พี่หยวนได้แค่แบบเป็นพี่น้องอยู่นะตอนนี้ใช่ไหม
คือไม่ใช่แค่แพทตัวพี่หยวนอะ
อืม
เขาอาจจะไม่ตอบชัดเจนแต่หลังจากที่เราคุยกันอะ ก็คือเขาอยากเป็นพี่น้องกับเราแหละ
อืม
เพราะว่าถ้าสมมติมันไม่ได้เป็นพี่น้องอะมันจะต้องมีการ มากกว่านี้แต่หลังจากวันนั้นที่เขาไลน์มา ข้อความอ่ะ
อืม
ก็คือไม่ไลน์มาอีกเลย ก็คือไลน์มาให้รู้ว่าโอเค
อืม
ประมาณนี้นะแพทก็โอเคเข้าใจได้
ซึ่งถือว่าเคลียร์ใจเราด้วยจะได้เออ
ใช่เราจะได้แบบ ตอบชัดเจนคือแพทต้องบอกอย่างนี้ว่าแพทกับพี่หยวนอ่ะมีงานนั้นงานเดียวที่ได้เจอกันนะ แต่ตอนนี้คนจิ้นไปเยอะมากแล้วแต่เราไม่ได้มีการได้เจออีกเลยพอมาเจอกันในรายการของเราก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยแต่ข่าวมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ไงอยากให้เรา position เรามันต้องชัด เราอยู่วงการมานานมากแล้ว เราต้องเราแพทขายความจริงคือตัวแพทขายความจริงถ้าใช่ก็คือแพทจะตอบเลยว่าใช่ไปต่อแต่ถ้าไม่ใช่แพทจะ ไม่ยื้อ
อืม
แล้วค่อยแบบยื้อเขาเรียกยื้อกระแสแล้วค่อยมา
ไม่ได้เลี้ยงกระแส
อ๋ออะไรอย่างเงี้ยมันหมดวัยเราแล้ว ใช่คือเขาก็บอกว่าเขาอะเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าขอให้รู้ว่าเขาพร้อม support เรา
อืม
อันนี้ก็คือเคลียร์ละ
แล้วถ้าวัน เออ
คือเขาบอกว่าเขาจีบผู้หญิงไม่เป็นเราบอกว่าเข้าใจได้เพราะฉะนั้นนะแพทย์บอกว่ามันต้องคุยกันก่อนว่าปลายทางมันอาจจะไม่ต้องเป็นแฟนกันก็ได้ แต่พอเราได้คุยกันได้เข้าใจเขามากขึ้นอ่ะคือเขาอะสายกลางมากๆความสัมพันธ์หรืออะไรเงี้ยเขาไม่จำเป็นจะต้อง fix ว่าต้องเป็นแฟนหรืออะไรเงี้ยเอาเป็นว่าเรารู้จักกันเรามีความรู้สึกดีต่อกันเขาโอเคแล้ว
แล้วถ้าวันหนึ่งเขาเดินมาบอกว่าเฮ้ยพี่โอเคพี่เริ่มมีความรู้สึกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องเรียนรู้
เราโอเคไหม
ก็ต้องเริ่ม
เออ
เพราะว่าพี่หยวนยังไม่รู้จักแพ
อืม
ทยังมีมุมมืดอีกหลายมุม <laughs> ที่ไฟยังส่องไม่ถึงอะไรเงี้ยพี่หยวนอาจจะต้องรู้จักเรามากขึ้นแล้วแพทเองก็ต้องรู้จักพี่หยวนมากขึ้นด้วย
แล้วเขาได้เคลียร์อะไรเรากลับมาไหมหรือว่าได้ถามอะไรเราไหม
ไม่มี ก็มีแค่นั้น
อืม
เออ
เราก็เลยโอเคเข้าใจ จริงๆแพทเปิดโอกาสให้กับตัวเองอยู่แล้วคือตัวแพทอะ ด้วยช่วงชีวิตเราผ่านอะไรมาเยอะมากๆมีทั้งแบบล้มลุกคลุกคลานเพราะฉะนั้นแพทจะแบบรู้สึกว่า ไม่มีสเปคแล้วขอแค่คนที่เข้าใจเรา เข้าใจในสิ่งที่เราเป็นก็น่าจะโอเคแล้วแต่อย่างพี่หยวนอะ สุดท้ายมันต้องคุยกันมันถึงจะรู้ว่ามันไปในทางเดียวกันหรือเปล่า
คิดว่าใครจะเป็นคนเข้าหาใครก่อน
น่าจะยากเพราะไม่มีใครเข้าหาใครเลยเพราะอย่างตอนเนี้ยแพทก็ยังแพททำงานทุกวัน แล้ว ถ้าตามดวงนี่ตามดวง ยังไม่เจอยาวไปจนถึงปีหน้า
อืม อันนี้ก็ยังไม่เจอเนื้อคู่ที่แท้
ใช่
แต่เราก็มีเนื้อคู่ที่ผ่านไปผ่านมาตลอด
ว่าแบบ ว่าแบบ
แต่ อ่า
ว่าแบบเรามีอยู่แล้วแหละคนที่แบบอยากคุยกับเรา
เออ
แต่เราก็ยังไม่ผูกมัดกับใครแล้วก็ไม่ได้มีใครแบบชัดเจน
ณวันนี้มีใครเป็นเบอร์หนึ่งในใจเราที่เรารู้สึกว่าเอยเราเออ
ที่ไม่แวบๆมาที่แบบว่าฉายแสง
ไม่มี
<laughs> คนคิดนะ
คิดคือมันถามว่ามีคนเข้ามาไหมมันมี
เออ
แต่เรายังไม่อยาก ผูกมัด ตอนนี้คือเราบอกว่าเราไม่มีเวลาเลยเช้าเราต้องไปส่งลูกเราวิ่งงานวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า4ตอนเย็นเสร็จเราต้องรับลูกเราเสร็จแล้วเราก็กลับมาก็ต้องดูแม่
อืม
ต้องหาเวลาไปดูแม่อีก เพราะฉะนั้นน่ะคนที่จะอยู่กับเรามันเหมือนว่าเขาจะต้องตามเราซึ่งบางคนก็อ้าวทำไมต้องตามมึงอ้าวถูกไหมล่ะแล้วบอกเอางั้นก็คุย
คอยตามเรา เออ อื
ถ้าขอย้อนกลับเรื่องอยู่ก่อนถ้าแล้วต่อจากนี้ไปหลังจากเคลียร์ใจเสร็จแล้วถ้าคนยังจับให้จิ้นอยากให้จริงอยู่มันจะ
มีผลไหม
คือถ้าถามแพทอะ มันก็ต้องมีทั้งสองฝ่ายมันต้องไปด้วยกันทั้งสองฝ่าย คือณตอนเนี้ยทางเขาก็นิ่งมากทางเราก็นิ่งด้วยเช่นกัน ก็คงต้องนิ่งกันก่อน
แต่ถ้าทางบ้านเขาไม่นิ่งอ่ะ
ถ้าทางเขาเหรอ
ไม่ทางบ้านที่เชียร์เราอยู่อ่ะ
โอ้ไม่รู้เลย
เออมาอยู่ที่เราสองคน
คือจริงนะเดี๋ยวอยากกดดันความสัมพันธ์อย่างเงี้ย
แพทจะไม่ได้กดดันอยู่แล้วแพทเข้าใจคนจิ้นน่ะ
ชิว เออ
แต่สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับเราทั้งคู่อยู่แล้วแหละ
หัก
คือมันก็เป็นไปอย่างนั้นน่ะมันก็ไม่เชิงว่าเชื่อเรื่องดวงนะแต่ว่า
เราชอบ มูเตแล้ว
อ่ะเดี๋ยวไปด้วย
สิ่งที่เกิดขึ้นกับแพทตอนเนี้ย
แต่เราชอบเรื่องบอก
มันเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะ
ไปมูไหม
คือแพทอะส่วนใหญ่ที่ได้มูอะเป็นเพราะว่า ทุกอย่างมันลงตัวคือแพทจะไม่ใช่แบบเธอต้องบินไปที่นี่แล้วโอ้โห
อืม
cancel งานแล้วบินไม่ใช่มันจะมีจังหวะที่อยู่ดีๆก็ได้ไป
อ่าแล้วส่วนใหญ่ที่ขอก็คือขอแบบขอคนรักอ่าแล้วคนรัก
งาน
ไม่เลย
มีคนทักบอกว่า
ว่า
ทุกอาจารย์เลยดีกว่าเปิดไพ่เนี่ยทุกคนก็จะบอกว่า ไม่ใช่ช่วงของเธอที่จะมีคู่
อืม
จงทำงานให้เต็มที่
อืม
แล้วปีหน้าค่อยว่ากัน
แต่มันก็สวนทางกับของแพทนะเรื่องรักเราไม่เคยพักเลยนะ
เรื่องรักเราไม่พัก
เออ
แต่เราก็ไม่เคยยาว
การที่เราไม่ยอมแบบเปิดให้
<laughs> เราตัดจบเร็วมากเลย
ใครว่าเป็นแฟนสักทีมันเกี่ยวกับว่าการที่เรามีข่าวออกมาเรื่อยๆด้วยไหม
คืออย่างนี้แพทอะอย่างที่แพทบอกแพทไม่ได้ปิดแพทไม่ได้ปิดแต่พอบางทีเปิดแล้วก็ต้องปิดเพราะด้วยเหตุการณ์ไม่ใช่แค่เรา
เหมือนพี่เจน
คู่ของเราด้วย พอปิดแล้วพอจะเปิดใหม่เราก็เอ๊ะ เดี๋ยวค่อยเปิดก็ได้ พอเดี๋ยวค่อย เอ้าหายเขาหายไปพอดีเลย
หาย เออ
ก็ไม่ได้เปิดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชัวร์สักทีก็เลยไม่
อ๋อไม่ชัวร์ก็ไม่ต้องเปิดเดี๋ยวนี้เห็นไหมว่ามันหมดสมัยแล้ว
แต่
กับการที่จะต้องมีแฟนแล้วเปิดไปเปิดอีกทีคือแต่งงานเลย
แต่งงานเลย แต่ไม่ได้ถึงขั้นทักว่าเราจะไม่มีคู่แล้วใช่ไหม
ต้องเปิดไหม
ใช่เขาบอกให้รอปีหน้า
อืม
เขาบอกให้รอปีหน้า
อย่างเช่นเลยนะ
ก็ยังมีความหวังอยู่
ฉันมีความหวังทุกวัน
<laughs>
มีความหวังทุกวัน
อันนี้บอกใครอ่ะบอกเราหรือบอก
บอกทุกคนเลย
เออเราทำยังไงให้ดูเราเป็น rare item ขนาดนี้
หนึ่งเราต้องรักตัวเอง ให้มากๆเราต้องรักตัวเองให้มากๆแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองพอเราเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วอะคราวเนี้ยสิ่งรอบๆเรารู้สึกว่า มันไม่จำเป็นจะต้องแบบ วิ่งไปหาขนาดนั้นแล้วพอเรารักตัวเองคนอื่นก็เห็นว่าเรารักตัวเองแล้วพอเราเห็นคุณค่าในตัวเองคนอื่นเขาก็เห็นเหมือน
ได้เรา
เขาก็อยากได้เรา
อ่าตรรกะ
ใช่การเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งอะ
จริงๆแพทที่
ไม่ได้มันเป็น Rare item นะ เราดูแลตัวเองดีขนาดนี้ได้ไปคือ extra เลยนะ
เออ
จริงๆพี่ถามหน่อยเรื่องความเซ็กซี่ในที่เราลงไอจีมันมีส่วนกับการที่คนเข้ามาเยอะๆไหม
คูณสอง
ไม่ค่ะคือความเซ็กซี่อะแพทไม่ได้มองว่าเซ็กซี่แต่เหมือนแพทดูแลตัวเอง แพทอุตส่าห์แบบดูแลตัวเองอะแพทก็อยากโชว์ในสิ่งที่แพทแบบฟูมฟักมันมาแค่นั้นเองแล้วมันก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณแม่หลายๆคนที่มีช่วงชีวิตที่แบบ
ลูกไปไหน
โหเหนื่อยมามีลูกมาท้อแล้ว
แต่เราก็ต้องดูแลตัวเอง
แต่เขาสามารถใช้ชีวิตตัวเองแบบในสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นได้ ฉันใส่บิกินี่จนลูกรู้สึกว่าอ๋อบิกินี่คือชุดธรรมดา
<laughs>
ได้
เขาก็ไม่ห่วงแม่เลยเหรอ
ใส่ยังไงถามยังไง เลสก็ไม่เคยบอกว่าโป๊
เออ
บอกสวยมากแม่แล้ว
ฉีดยาแม่แล้วหนึ่งเหรอ
<laughs>
สวยมากแม่ก็คือเราเข้าใจว่าเราคงใส่จนลูกรู้สึกว่านี่มันคือชุดธรรมดาของแม่ฉัน
เสร็จนะ อ่า
ทำไมพวกเธอคิดว่าเซ็กซี่
เออ
เขา spoil แม่เก่งไหมครับพี่แพท
เขา spoil แม่ที่สุด
ฉีดยาเก่ง
เออ
แม่คือ the best สำหรับ
เออ
เอออ่ะถามถึงเรื่องแหวนนิ้วนางข้างซ้ายทีนี่คืออะไรประดับหรือยังไง
อ๋อ อันนี้ใส่มาตั้งแต่แต่งงานแล้วค่ะแต่ไม่เคยถอด
อ๋อ อ๋อ
5 ปีกว่าแล้ว
อ๋อจริงเหรอ
ใช่อันเนี้ยเป็นแหวนมั่น แล้วก็ไม่เคยถอดเลย
ของคุณ
ทำไม
ของคุณพ่อน้องอ่ะ
แล้วทำไมถึง
ยังจะใส่อยู่เออ
มันติดอ่ะมัน เหมือนมันติดมาแล้วตั้งแต่นั้นแล้วมันเครื่องประดับที่เรา ใส่มาโดยตลอดอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้จะถอดถ้าจะมีเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนจากแหวนมั่นเป็นแหวนแต่งแค่นั้นเองก็คือเป็นวงของคุณพ่อเขา
อืม
มันไม่ได้มีความหมาย
ไม่ค่ะมันใส่จนติดแล้ว
อะไร คือหรือว่ามันยังแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นสัญลักษณ์อะไรกันอยู่หรือเปล่า
ใส่ตลอดเวลาเลยค่ะ ถอดเฉพาะตอนเล่นละครที่ไม่ได้ใส่เครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ย
ทีเนี้ยคนก็จะเข้าใจผิดไงว่าอ้าวหรือเธอ
อ๋อเราผ่านการแต่งงานมาแล้วไง
ยังไง เออ
ใช่แต่ใส่เป็นเครื่องประดับเท่านั้นเอง
แต่ อ๋อแต่ไม่ได้มีความหมายแบบทางใจขนาดนั้นแล้ว
ตอนนี้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากๆอะไรเงี้ยคือสุดท้ายพอเรามีลูกอ่ะ แพทเชื่อว่ามันตัดกันไม่ขาดจริงๆเราจะไม่ได้เป็นสามีภรรยากันก็ใช่แต่หน้าที่หนึ่งที่เราจะไม่เคยหายไปเลยคือการเป็นพ่อและแม่
อืม
แล้วจากการที่เราเป็นคนรักแบบคู่รักทุกวันนี้ แพทรักเขาในฐานะที่เป็นเพื่อนรัก เรารู้จักกันมาก่อนจะมาแต่งงานกันเรารู้จักกันมาก่อนหน้านั้น แล้วพื้นฐานของเขาอ่ะแพทก็ยังเชื่อว่าเขาเป็นคนจิตใจดีเพียงแต่ไลฟ์สไตล์ของเราสองคนมัน
มันไปไม่ได้กัน
ไม่ไปด้วยกันใช่
ได้มีโอกาสไปหาเขาบ้างไหมคะ
แล้ว
ช่วงนี้ไม่ได้เลย
เออใช่เขางดเยี่ยม
ช่วงนี้งดเยี่ยมใช่
ถ้าวันหนึ่งพี่ขออนุญาตถามว่าถ้ามันจะต้อง
มันมี
เปลี่ยนอ่ะ มันจะต้องมีวันนั้นไหมหรือว่าสำหรับแพทคิดไว้มั้ย
เนาะ ไม่ได้คิดถึงวันที่จะต้องเปลี่ยนเลยขอบคุณมากไม่ได้คิดถึงวันที่จะต้องเปลี่ยนแหวน
เออ
ใช่
มันจะเป็นความลำบากใจในการเปลี่ยน
แต่
เออ
เออ
เพราะมันเป็นความผูกพันมากกว่ามันคือความผูกพัน
นั่นน่ะสิ เนาะ ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลย
อ่ะแล้วอย่างเวลา
นั่นแปลว่าไม่ได้คิดถึงเรื่องการแต่งงานใหม่เลยอ่ะ
เอ้า
เออ หมายถึงว่าสมมติทุกคนที่จะเข้ามาคุยใหม่กับเราเขามีถามไหมว่าอ่ะเห็นเธอยังใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้ายแหวนแต่งงานเก่าอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีใครถามเลยอ่ะ
เอออ่ะนักข่าวเสือก
ที่ถูก
ทำไมไม่มี
เออ
สวยจะไม่
ใส่แหวนใส่แต่ละวงเป็นไงมันมี
แต่เขาเสือ
สวัสดีค่ะ
คุณค่าหรือ
บล็อกเลย
ก็ส่วนใหญ่อันเนี้ยก็คืออย่างที่บอกก็คือเป็นแหวนหมั้นแล้วถ้าจะเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนแบบบางทีสลับเป็นแหวนแต่งงานบ้างอะไรเงี้ย
ด่าตัวเอง อ่า อืม
ส่วนอันนี้ก็แก้เคล็ดเนอะนพเก้าส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำพักน้ำแรง
อ่า
เออ
ที่เรา หาเงินมา ลงทุนกับมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่ติดไว้อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเดี๋ยวแบบมีหนุ่มๆคนอื่นมานิ้วอื่นก็ยังว่างให้ใส่ได้
เธอเหลืออีกเยอะแยะเลย
โอ้
เปลี่ยนข้างนี้ไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนข้างนี้ให้
อ่า